คนค้นคน
เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มให้การการขาดวิตามินบีรวมโรคหูชาโรคโลหิตจางบำรุงสมอง ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูเปิดกรีดยางแล้ว
อ๋อนี่ ฟังเพลงตั้งแต่เช้าเลยนะ สองบ้านเห็นฟังคลื่นเดียวกันเลย
ใช่
<laughs> นี่ ต้มน้ำ
ต้มไข่
อ๋อ
ต้มไข่กินข้าว
ต้มไข่กินข้าว นึกว่าต้มน้ำชงกาแฟอะไรอย่างงี้ไม่มี
หมดไปแล้วกาแฟ
กินไปแล้ว
หมดไปแล้ว หมดเมื่อวาน ไม่มีก็ไม่กินมัน
ไข่นี่เหลือกี่ลูกเนี่ย
สองลูก
สองลูก แล้วแมวกินอะไรวันนี้
ปลา
อ๋อปลาที่ได้เมื่อคืนน่ะเหรอ
มีปลาอยู่
คนยังไม่ได้กิน
ยัง
และแมวกินยัง
ยัง
นี่แมวก็รออยู่ <laughs> เล่นมารออยู่รอบๆนะ อ๋อนี่หุงข้าวแล้ว
หุงแล้ว
อืม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ลงไป เลือกขยะในกุ้งออกล่ะ หรือเลือกแล้ว
ยัง
ยัง กินข้าวก่อน
ยังไม่หิว กินไปสาย
อ๋อ เอาขยะออก ปกติกุ้งนี่ สมเอาไปขายแถวไหน
ส่งร้านอาหาร
ไปเองเหรอ
เขามาเอา
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ไปขายก็มีคนตกปลาเขาก็มาซื้อ
อ๋อ แล้วถ้าให้แม่ไปขายเอ่อแบ่งให้แม่ด้วยป่ะ
แบ่ง
สมมุติว่ากิโลร้อยห้าสิบนี่ให้แม่เท่าไหร่
ให้เขาไปขายเอาเองแล้วแต่เขาจะขาย
อ๋อ แล้วก็แล้วแต่แม่จะให้เราเท่าไหร่
ใช่
เต็มเลย อันนี้มีกุ้งสักกี่โลได้เนี่ย
ประมาณ สองโลเลย
โล
อย่าให้มีลูกปลามากนะลูก เอาไปนั้นก่อนอย่าเพิ่งเทลูกเดี๋ยวตาย
อืม นี่กี่โลได้ยังเนี่ย
ประมาณโลกว่า
โลกว่า สองร้อยได้ละ
จะถึงจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
ยายว่ายายโชคดีไหมที่เอ่อ
ก็ว่าโชคดีได้มาอยู่ตรงนี้
ที่ได้อยู่ตรงนี้
อ่า โชคดีมากเลยอ่ะ ได้มาอยู่ตรงนี้
มันลงตัวสำหรับชีวิตยายนะ
อ่า ลงตัวชีวิตยายมากเลยน่ะ
มีน้ำใช้ มีไม้ฟืนใช้
ค่ะ
มีที่ทำมาหากิน
ค่ะ
ถ้ายายไม่ได้อยู่ตรงนี้ยายคิดว่ายายจะลำบากในเรื่องของการทำมาหากินไหม
ก็คิดว่าคงจะลำบากมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ยังคิดอยู่ว่า ถ้าเขาไล่ให้ไปอยู่ที่อื่น เอ๊ะกูจะมีป่าไม้แบบนี้ไหม จะไปอยู่ในป่าไม้แบบนี้ไหมหรือเขาจะให้ไปอยู่โล่งๆตรงไหนคิดไปโน่น
แล้วยายเคยคิดไหมว่าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ยายจะไปอยู่ที่ไหนสมมติว่าถ้าเขาไม่ให้อยู่เนี่ย
ยายก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าเขาไล่เมื่อไหร่ก็ต้องไป
ก็ค่อยคิด
ค่อยคิดหาทาง
ยายอาจจะโชคร้ายที่เอ่อ ที่มันโดนเวรคืน
ค่ะ โชคร้ายเพราะนั่น
กลายเป็นทะเลสาบไปหมด
ค่ะ
แต่ก็โชคดี
กลายเป็นน้ำแต่ก็โชคดีได้มาอยู่ตรงนี้ ที่ตรงนี้เดิมก็เป็นที่ปู่ย่าตายาย
ครับ
ก็ยังนึกเออตรงนี้ที่ปู่ย่าตายายกู กูจะปักหลักอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไม่ไปไหน ยายถึงคิดว่ายายอยู่ตรงนี้ยายสบายใจอยู่ไปตลอดชีวิตตัวเอง
ครับ <laughs>
หาไม่ได้อ่ะ อ่า
ได้นี่จ้ะ นี่ได้กี่ถึงห้าโลไหมคะยาย
ไม่ถึง
ทำไมไม่ถึงอะคะ
ก็ตังค์ไม่พอค่ะ
อ๋อได้อันนี้ได้กี่โลอะคะ
อันนี้สองโลแปด
สองโลแปด